สำหรับใครสนใจเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกปลอดภัย 100% เติมได้ทุกแพ็คภายในเกมรับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับผมอย่าลืมนะช่วยกันช่วยกันแล้วก็วันนี้ครับมาอยู่กับการสุ่มเปิดนักเตะ108นั่นเองนะครับก็ตอนนี้หลายคนอาจจะได้เปิดกันไปแล้วเนาะก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับว่าได้ตัวไหนกันบ้างนะครับผมมาเริ่มกันท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะขอแบบ top ๆแล้วกันนะครับเมสซี่เอ็มบัปเป้อาวาเลสได้หมดเอามาเล่นมา จัดไปครับ ของฟรีใครจะไม่เอาเอาอยู่หลังใครก็ได้ ไปครับ ไม่แห่ของดีแน่นอนครับจังหวะนี้ครับ มาฮะ brazil ฮะมีลุ้น2ตัวหน้าเป้าเรียบร้อยครับริชาริสันนะฮะ เรียบร้อยครับ ถือว่าได้มาลองไม่แย่ไม่แย่นะ เยี่ยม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 โอเค ว้าว เอาตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ริชาริสันแล้วนะเพราะว่าเราได้มาแล้วเราอยากได้แบบหลายๆตัวมาแนะนำนักเตะและ review นะครับมา ตัวที่2ครับคือใครก็ได้แหละผมว่ามันน่าเล่นทุกตัวอยากลองเล่นทุกตัวนั่นแหละจะได้แบบมาบอกกับทุกๆคนนะว่าตัวไหนมันเยี่ยมหรือไม่เยี่ยมนะครับไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะ2ตัวที่2ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาเลยอาร์เจนตินาครับจังหวะนี้ครับหน้าเป้าครับอาวาเรสมาโอ้โหได้หน้าเป้า2ตัวนะจังหวะนี้ครับ เอ้เฮ้ น่าลองนะเนี่ย น่าลองนะเนี่ยเฮ้ยถือว่าเยี่ยมนะตัวนี้ เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ ดู stat นิดนึง เฮ้ย skill boost ดีความเร็วดีการยิงดี โอ้ยดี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 โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันเปิดไว้ก่อนว่าหายไป50กว่าล้านนะต้องได้ เบ็ดเมสซี่กับประธานเป้แล้วนะเอามาเล่นนะ คือถ้าได้ประธานเป้กับเมสซี่เนี่ยผมก็โอเคละเพราะว่าตอนนี้ผมมีอาวาเลสแล้วนะเอาโอเคครบเลยเนี่ยกดคำว่าแลกได้แล้วนะครับเลยกันจากการแลกเปลี่ยนนักเตะ TOTT นะครับมาดูกันว่าตัวนี้เราจะได้ใครประธานเป้หรือเมสซี่ไปครับ ปลดล็อก มาแน่ มาแน่ขอแสงเดียวมุมการ์ดกดเลยฮะ กดเลยครับมาเลยฮะมาเลยฮะจังหวะนี้ประเทศโอ้โหเรียบร้อยมาล็อกจริงๆเอ้ยอาราบัตนะก็ได้นะเอามา review ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมตกใจว่านึกว่าฮากิมี่นะ แต่ฮากิมี่นี้บอกได้เลยว่าเสียดายนะครับโอเคโอเคถือว่าได้นะ ถือว่าได้ถือว่าได้โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะสำหรับการแนะนำนักเตะนะครับวันนี้เปิดก่อนเรียงนิดนึงผมได้ริชาริสันมาแล้วอาวาเลสมาแล้วอาราบัตมาแล้วนะครับขอไม่ซ้ำแค่นั้นเองแล้วก็ขอไม่เป็นกองหลังแล้วกันแค่นั้นแต่ถ้ากองหลัง CB เนี่ยไม่เอาสักตัว นะครับแต่ว่าไม่อยากจะพูดเลยว่ะกลัวได้มากเลย <laughs> โอเคครับมาตัวที่4ของวันนี้ฮะ กดแลกเปลี่ยนเลยครับ รอแสงครับรอแสงที่การ์ด2ครั้งแล้วกันรอบนี้ขอ2ครั้งนะฮะ มาฮะ1ครั้งไปแล้วนะขออีกสักแสงหนึ่งอีกแสงหนึ่งแล้วมาแน่นอนจังหวะนี้ครับ ขอตัวไม่ซ้ำ ก็พอ เข้าบอล อังกฤษโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย CM เบลลิงแฮม ว้าว ว้าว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 ได้ ได้ ได้ดุดันไม่เกรงใจใคร yes ได้นะ โอ้ผมนึกว่าจอห์นสโตนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ครับ เฮ้ย อยากได้กักโปเหมือนกันนะครับกักโปเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ยังดีกว่าจอห์นสโตนแน่นอนครับจังหวะนี้ โอเคครับโอ้ขอบคุณมากฮะสุดยอดจริงๆทุกคนตัวที่5จัดมาให้ผมหน่อยนะครับ ขอแสงเดียวรอบนี้ไป แสงเดียวขอแสงอยากได้แสงเฮ้ยเนเธอร์แลนด์ อ้าวกักโปโย่ โอ้ย โอ้ยดุดันอีกแล้วดุดันอีกแล้ว Very good very good
ดูทีมให้หน่อยครับ เฟรนโซน OVR 123
เฮ้ยจะดูทีมอะไรเปิดการ์ดก่อนจะดูทีมอะไรรอก่อนได้ไหม ผมไม่เอาแล้วนะเอ็มบัปเป้ผมมีกักโปแล้วเอ็มบัปเป้เดี๋ยวชนตำแหน่งกันนะครับขอเป็น เหลือใครมั่งขอดูก่อน เหลือใครมั่ง เมสซี่ได้ นะฮะกิสมันเห็นว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมไม่เอา นะครับ ผมอยากได้บูโน่นะอยากเล่นเหมือนกันแล้วก็มาร์ติเนส ในประตูอยากเล่นว่ะอยากลองนะเอ้ย นะครับ โอเค เมสซี่เหรอเมสซี่มา เมสซี่ อันนี้ขอเป็น แสงชนการ์ด3ครั้งนะครับปิดท้าย3ครั้งตัวที่6ไปตัวที่6 3ครั้ง มาครับตัวสุดท้ายของวันนี้ฮะตัวที่6ของเรานะครับขอแสงชนมุมการ์ด3ครั้งครับผม3ครั้งครับผมตอนนี้แลกไปแล้ว1ครั้งนะฮะชนไปแล้ว1ครั้งนะฮะมาแล้วฮะเดี๋ยวผมขอดูแสงก่อนเดี๋ยวลืม2ครั้งนะฮะครั้งสุดท้ายครับผมครั้งสุดท้าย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 ไม่มาไปเลยครับมานะฮะจังหวะนี้มาจังหวะนี้ ฝรั่งเศส โอ้ CAA ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำ อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่ากิสมันเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะ เล่นให้ดูโอ้โห มีลุ้นเอ็มบัปเป้อยู่นะ จังหวะตะกี้มีลุ้นเอ็มบัปเป้อยู่นะ อย่างน้อยก็ไม่ได้กองหลังแล้ววะ <laughs> รู้สึกกองหลังมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ โอเค ขอบคุณมากครับ สุดยอดจริงๆครับ จังหวะนี้มันมาก มันมากครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห นี่ถ้าเติมได้อีกนะร้อยนะ มันนะ โอเคนะ นี่ก็มีการ์ด โอ้ย คอสติก ไม่มีการ์ดฟรีแล้วตอนนี้ หมดแล้ว นะฮะ ตอนนี้ตะกี้เราได้เป็น กิสมันใช่ไหม นี่เรามาแทนไวนาดุมเลย เรามาเล่น CM เลย งงไหมนะ CM ไปเลย จริงๆเราไปเล่นแผนในนี้ก็ได้นะ ถ้าเรามีฮาซาเนาะ เราไปเล่นแผนอะไรนะ นี่ 41212Y ได้ไหมหรือว่าจะเอา 451 ทุกคนอยากดูแผนไหน 451 กับ 41212Y 4411 Attack ไม่เอาอ่ะ อันนั้นมันเล่นยากว่ะ อันนี้แล้วกัน โอเค น่าจะได้ผลมากกว่า ชูอาร์เมนี่ก็เป็น CDM ไปเลย โอ้ที่จริงได้อาราบัตมาก็ดีนะโอเคครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ bye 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 bye